เมงมุมมันขึ้นมากกลางกลางดางยิงซี่เนี่ยเพป็นว่าผลสีนานตกอยู่ว่าสันเนะาะจักซี่เมนบุพอเด้ออันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เผืนพ้าวาเนาะเด็กตื่นซา마สมมีมีเมงมุมมาดึง <c oughs> กลางไงไว้นี่นีนน่สิประมาณนี้เนาะเด็กอันนี้เม็นข่าวดอคอยพี่น้องเลยเนี่ยเนาะ เทียงหน้าที่กอยอยู่ทีนี้เข่าดอแลาา้วก็เข่ากลางจะไปเกี่ยวเข่าดอดีหละก่อนเขา่าเนี่ะมันแก่มันซุกแล้วแต่ว่ามันมันเป็นทรงนี่เนาะทรงที่ว่าคือ,อยังบ่ท่านซุกคักเพราะว่าเพิ่นเอ่นว่าเข่าแก่น้ำเนาะรัวเข่าซุกน้ำแบบว่าอันซุกแล้วนะแต่ว่าดินนะพ่แห้งแือว่าคือได้ดูดน้ำเลี้ยงขึ้นมาอยู่ตลอดําต้นก็นเลยยังเขียวเนาะ เปิดคลิปมาก็เห็นแสงแดดแล้วพี่น้องเอ,อ้ยมนันน้เนาะตะเวนขึ้นแล้วตอนเศ้าๆตอนนี้ก็เวลาหกโมงพี่น้องเลยได้เห็นแสงแดดกะดีต่อใจเนาะหลังจากที่ว่าพายุเข,ขา่าผลก็กระน,นำลงมาติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งกูเลยเนาะจนดินบวมไปหนักมากหนพี่น้องเลยอ้าสบายดีและสะวัสดีเดอ้อพ่อเม่พี่น้องเนาะมาว่าทีอยู่ ภายในหรือว่าต่างประเทศการสบายดีและสวัสดีเบอร์สุขุสู่คนเนาะเมื่อนี่ก็พบพ่อกันกับเม่นน์นายนภาช่วงเช้าเศร้าพี่น้องเยหลังจากที่ว่าห่างหน้าหายตาไปก็เฮ้ยพ่อสมควรเนาะ <c oughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเลยกทีอันภาพ ชิงเวดล้อมกระสีหกลุงลังเน่จักน้อยเนาะ <c oughs> เดินกระบ,บ้วมบวมพี่น้องเลยเบื่อนคักปูปลาหากระเด็ดออกเนาะยังพันได้แห้งไายไก่ดักกินเข่าเมื่อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเข่าเข่าดอพี่น้องเลยอาช่วมาปูสาดทักแค่ไน ที่ปูสัดลกหนีบโบเมนวานบบเมนวานมาข่าวดกหรือว่าจังใดได้พี่น้องเอ้คืออันผลตกติ๊กตอกันตลอดเลยแดีวกันนักเนาะนักน้ามในในต้นเขาล้มมาที่นี่นี่เดเนาะข่าวหน้าวานได้พี่น้องเอ,อ้ยนี่นะ ไดเนาะแสงแดดก็ออกเลยตัดสินใจว่ามือนี่สิลงมือเกี่ยวเข่าเป็นมือเลขหรือว่ามือทําอิดพี่น้องเอ้เนาะอ่ะถือเอาเป็นว่ามือนี่เป็นมืองามยามดีเนาะพี่น,อนอ้องเนาะอ่ามือวันพฤหัสแฮมโอ้ยโบเมนแฮมวันพฤหัสออกใหม่สามคำนี่แหละเนะาะทวารจำบูพิษพี่น,อนอ้องเอ้ อลอยเบิ่งข่าปะพาพี่น้องลาะเบิง่งเตะตะกี้กับว่าได้คอยยลาะเลยพี่น้องเอ้เฮาซุกเต็มทงให้ทงหน้าพี่น้องเอ้ย่อยนย่านย่านย่านผลตกลงมาแล้วก็ย่านอันเกีียวเขาวว่าไหวล้วกันลตกลงมาแล้วก็หฮอบอันเข่าขึ้นมาตากเป็นมัดเป็นมัดมานี้นะโอ้ยค่อยย่านแห้งอีรพี่น้องเอ้ ลำพังว่าเกียยเเียวน้นแล้วอันปุยานบันไดเนาะยันเกีียวแล้วละพนขึ้นลงมาแล้วก็มานั่งมัดกำเข่าห้อยตากล้มมานะเด็บสั้นใน็บซีเมนคอยท่อครับเดีพี่น้องแต่ว่าเมียงมุมมันขืนมากกลางกลางดางยิงซี่เนะ่ะเิ็นว่าพนชินานตกอยู่ว่ะสินเนาะจากซีเมนบุพเพเด้ออันนี้ผู้เฒ่าผู้เก่เพย่นผ้าว้าเนาะเดีตื่นชามาสิมีเมียงมุมม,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 มาดึง <c oughs> กลางหญ่ไว้สิประมาณนี้เนาะนอันนี้เป็นเข,ข่าดอคอยพี่น้องเลยเนี่นยเนาะเท่าง้าที่คอยอยู่ทีน <c oughs> ี้เข่าดอแล้วก็เข่ากลางจีไปเกี่ยวเข่าดอทีและก่อนเขา่าเนี่ยมันแก่มันชุกเลยแต่ว่ามัน มันเป็นทรงนี่เนาะทรงที่ว่าคือยังบบท่านซุกคักเพราะว่าเพิ่นเอินว่าเข่าแก่น้ำเนาะรัวเข่าซุกน้ำแบบว่าอันซุกแล้วนะแต่ว่าดินนะพ่แหงแบบว่าคือได้ดูดน้ำเลี้ยงขึ้นมาอยู่ตลอดลั้ต้นก็เลยยังเคียวเนาะแล้วก็มีดเข่าบางอันก็ยังเขียวจัิงสินะถ้าว่ามันมันแดดดีๆเขาเป่งน้ำออกน้ำโบมีน่ให้ไฮน่าเลยกะมันแหงมาก็สิสุกคักได้พี่น้องเลยแบบ ซุกไวแ้่ก็ลรต้นกับก้อยลงอีกเนาะอันนี้ซุกน้าพี่น้องเอยกัดีขึ้นการค่อยๆเกี่ยวไปขอให้แต่พยุอันบกเข่ามาอีก,กน,นะเกี่ยวไปแดดตลอดเออคักถึกใจไปฉันนะคลิปเศร้านี่กับิบบมียังเด้อพี่น้องเอยกับซิมีแต่ภาพกัน ตรงไฮตรงหน้าแล้วก็ภาพเข่าเลยแหละนอกราามือนี่ค่ะตั้งใจผ้าละเบิงเข่าพี่น้องเลยเป็ี่ยนแจได้น้อพี่น้องทางฟังไทยค่ะเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ามกันละบ่เนาะ <c oughs> เรือว่าพี่น้องทาง บ้านเอินแข่งเอิเพ่นแก้วกะระแบ้อหรือวา่จังใดเนาะถ้าว่าได้เห็นได้เบิ่งคลิปนี่กะคอมเมนต์เข้ามาในเด้อเนาะด,ดีตัอใจพี่น้องเห็นแสงดดแดดคอยละเมื่อยหัวใจคอยกอยม่หลายมือเะพงเชื้อผ่ากระแทบทีบุมี่ใส่ผลตกเอาเทเอาว่านะช่วงนี้คอยกบาบพได้คอยลงคลิปพี่น้องเลย ไปไปทำามาหากินเนี่ยเอินขายนั่นขายนี่ขายอันแต่ก่อนก็นไปขาย้าตต้มขนมเนาะขายแบบว่าพุ่มพวงอะไดีลยวเรือรถตลาดน้อยเนาะบัดท,ที่นี่แล้วก็โพนตกกระนำลงมากับหนทางเปื้อน,นปูดม่รู้เยหน้าเขาออยู่หอ,อนอาปาปุ๊อัน บนทางเปื้อเปนไ,ไปบอรลดบอไวถอยพักก้อนเนาะ <c oughs> บัดอันต่อมาก็เลยได้ไปอันขายเครื่องเนะพี่นอ <c oughs> ้องปัจจุบันนี้แมนได้ไปขายอาหารเชิมเข่าอันบริษัทเครื่อข่ายขายตรงเนาะขายแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็มีนควมงามพ่อมเนาะมีเครื่องสำอางเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเป็นอาหารเสริมช่วยครอบคุ้มน้ำตาลลดลดน้ำตาลแล้วก็ครอบคุ้มให้น้ำตาลอยู่เกฑ์ปกตินะแต่ก็จะมีแอนเวนกาแฟนะเป็นกาคาเฟ่เพื่อสุขภาพผู้ที่เป็นเบาหวานควมดนมันไขมันกินได้เนาะเพราะว่า อันนี้เราให้ฟังเลยพี่น้องเด้อคอมเมนตว่ามาขายเครื่องเนาะบางคนยังบู๊ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้นะพาเห็ดเนีงคือบูเห็นไปลง,งโคกลงคลิดนะอันนี้กะสิเป็นข้าวข้าวโดนี่แหละพี่น้องเอยแต่ว่าตัวนี้ดำเอาเนาะดำเอาที่ค่อยไล่สดให้พี่น้องเบิง่งเลยมีหนึ่งสองสามสี่ห้อันนี้ดำเอาบัดนี้แหละมันมันก็ยังบ่ทันได้ออกมันหาก็ออกวะเนี่ยจุนี่หันวานเนาะวานตั้งแต่เดือนเจ็ด เดือนเจ็ดเฮมนี่หลยเนาะประมาณเฮมเก้าคำแต่ว่าเป็นแบบเอิ่นเดือนเล่านะพี่น้องประมาณเดือนหกเดือนหกสาก,กลเนาะอ่ะว่าฮอดไซมกี้นี่แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าเม่ได้นัภาไปไซเนาะบางคนบุงหงูนะว่าช่วงนี้บุหแล้วลงคลิปไปหาสาวโสดนะคือนี่แหละพี่น้องในช่วงนี้คอยกันขายอาหารเสริมเนาะ แด็กะมันหูซึกว่าสินค้ามันตอบโจย์ก็เลยเหตุไปแต่กะขอบคุณเนาะลายๆคนเอฟซีลายคนเพิ่นหูแล้วเพื่อนกะทักข้ามาตักเตือนว่าระวังเดินนอกเด้อระวังถึกโลกเช่นอย่างซี่อย่างประมาณนี้เนาะกะขอบใจเพื่อนในลายด้วยขอบคุณเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นเพิ่นเตือนเพิ่นเป็นห่วงเช่นซะแต่กะคือ แม่ในนภาเองกะศึกษามาพ่อประมาณแั่แหละตอนสิตัดสินใจเอาตัวเองเข้าไปเนาะหนึ่งมานบุมีความเสียงบริลงทุนหลายเนาะเริ่มแรกข่อยลงทุนพันสารยบาทพี่น้องเลยแ,แบบว่าเพิ่นกะบริได้อันบริได้มีอันเป้าหมาหรือว่าบริได้ตั้งยอดเนี่ยฮะว่าเขาต้องปิดเท่านั้นเท่านี้แล้วแต่ใจว่าอยาก พอใจร้องํำได้พอใจซื้อสินค้าทำได้เพินินใจจากยอดขายเนาะรายได้เนี่ยมาจากยอดขายเขาขายสินค้าได้ลายก็ได้รายอ่ะโอเคบ้าวเลยเรื่องอันนี้เนะาะบางคนขอมากใส่ลำคาญจักแม่นยังใบยอยู่อย่างเดียววะสัสมันยากาศด,ดีได้พี่น้องช่วงเศ้าเนาะมามา,มาย่างตามคันเท้าน,น่ะลกะน้นำหมกพาน้ำหมกไปเอ ดีต่อใจพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวสูมาเกี่ยวเข่าซอยเด้อสีหาผู้สาวสูตร้ด้อเนาะกันมามาเกี่ยวเข่าซอยมามาใครอยากมาอันสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินาะยินดีต้อนรับเด้อมามามาเกี่ยวซอยกันในพี่น้อง หลายคนบางที่เนาะเพิ่นแบบว่าขาดกันแบบว่าสัมผัสกับธรรมชาติโดนแล้วนะแบบว่าอยากอยากมาสัมผัสธรรมชาติก็มาได้เ้อพี่น้องเด้ยินดีต้อนรับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะเขาสุกเต็มทุ่งหน้าแล้วพี่น้องเองย็นเกี่ยวประทันเดียวยันผลตุกย็นพายุขเขา แต่คือสีบลอกบดเนาะพี่น้องเนาะพุ๊ปแคมปาผุโอเคพี่น้องไยเพราะว่าขั้นเลไปไงมันสีส้มหนาเบือ่อเห็นจะภาพเก่าเกานะพี่น้องเนาะโตเม่ได้นะผ้าเองกงบุมีคคำเบ้าคำวานอย่างไรจักสีลมกับอันพ่อแม่พี่น้องจังใดเนาะกันว <c ười> านไปที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เนาะ หรือว่าได้เขามาเบิ่งมาส้มกะฝากคอมเมนเป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะโ <c oughs> ดินๆสิได้ลงคลิปเทือหนึ่งพี่น้องเอ้ยจังใดกะจะเผาถิ่มจะพ่อป้าก,กันเนาะฝากกดติดตามไว้พี่น้องเอ้ยทั้งเทือมีคลิปดีๆมาให้เบิ่งกับมีเนาะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้กะอาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับทงให้ทงหน้ากับเขากับน,น้ำนี่แหลนะเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ไปทั้งใดหน,นะ ช่วงเกี่ยวข่าวกัยูน้ำข่าวน้ำานามน,น,นลยแหละเสียเห็นแต่คลิปแบบทำประสาทติ่ท้องหาทห้องนาเนะแถวนี่มีแต่ข่าวอคอยได้พี่น้องชุกกรมูเลยรอบๆท้งนั่นกันยังไม่ทันชุกเนาะท้งนั่นกันยังเขียวอยู่กอ้า โอเคเนาะพี่น้องกลับมาทักทายมาโอมาลมพอประมาณซ้ำนี้แหละกะสิได้ขอโตัวจบคลิปก่อนพี่น้องไงขึ้นไปหาเตรียมโตมาเกี่ยวา้าวเกี่ยวน้ำก่อนกะถ้าไปพบพ่อกันในคลิปหนาเนาะสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอก่ลาวคำว่าสบายดี